ผมว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยแหละคือคนที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมเลย
เด็กคนใหม่คือเก่ง แล้วก็มีศักยภาพมาก แล้วก็มีไอเดียที่ดีๆมากมาย มีความสามารถมากมาย
พลังของเด็กรุ่นใหม่ในยุคสมัยนี้มันกล้าที่จะออกมาพูดที่จะทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นสเกลใหญ่ขึ้น
มีบุคลิกหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากคือเขาชอบกล้าที่จะตั้งคำถามซึ่งผิดกับคนรุ่นกลางเก่ากลางใหม่อย่างผมโดยสิ้นเชิง
การเป็นตัวเองและการตั้งคำถามเนี่ยแหละมันจะนำไปสู่คำตอบใหม่ๆ
สปีชีส์เดียวกันแต่สุดท้ายทุกคนมันไม่มีใครเหมือนกันเลยเว้ยคนเป็นพันล้านล้านล้านคนไม่มีใครเหมือนกัน
ผมว่าแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วจะไปเป็นนักร้องนักเต้นอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้าแต่เขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขารัก
มันมันเปลี่ยนไปแล้วทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วผมก็เชื่อว่ายิ่งโตขึ้นยิ่งกล้าแกร่งยิ่งมี power
ผมว่าเขาต้องการที่จะได้ใช้ศักยภาพของตัวเองในส่วนที่เขาคิดว่าเขาทำได้หรืออาจจะทำได้ดีกว่า
อาจารย์ไม่ใช่ Google ขนาด Google ยังรู้ไม่หมดเลยถ้ามึงอยากรู้ว่าประสบความสำเร็จเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นหน้าที่มึงเหมือนกัน
วัยรุ่นไทยเด็กไทยโคตรเก่งเลยแบบเก่งมากๆอ่ะไม่ใช่แค่เล่นดนตรีแบบทุกอย่างเก่งมากแต่บางทีเราแค่เห็นเขาอยู่ในซอกในหลืบเพราะมันไม่มีที่ให้เขาออกมาอะไร
ด้วยตัวพลังเองอ่ะมันเยอะมากแต่ว่าคนรุ่นใหม่ไม่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้มันมีบางอย่างที่กดคนรุ่นใหม่อยู่
พลังของรุ่นกูมีเท่าไหร่ก็ทุ่มไปแน่นอนมันอาจจะทำให้คนบางกลุ่มต้องกุ้มใจศักยภาพของรุ่นกูนี่แม่งไม่แพ้รุ่นใดและนี่คือ The Pong พลังของคนรุ่นใหม่
The Pong Perspective of New Generation.